มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดหมายเลข เก้าสิบเก้า
เนื่องในโอกาสครบรอบการสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีกระทรวงยุติธรรม นายสมศักดิ์เทพสุทิน พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากร ของกระทรวงทุกคนยังคงจะเดินหน้าต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหาและมุ่งเน้นการปฏิบัติงาน เพื่ออำนวยความยุติธรรม ตามนโยบายยุติธรรม สร้างสุข ยุติธรรมเชิงรุก สร้างสุขให้ประชาชน โดยที่ผ่านมาได้มีการพยายามนำเทคโนโลยีต่างๆ มาช่วยงานให้ทันกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป รวมถึงการจัดทำแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ประชาชนสามารถร้องเรียน และขอคำปรึกษาในด้านต่างๆ ของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวง รวมถึงสายด่วนยุติธรรม โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่ง กด เจ็ดเจ็ด ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ